And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall.
สวัสดีครับผมเราช่องฟินนะฮะวันนี้เป็นรายการใหม่ รายการตะลอนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปตะลอนเยาวราชกันตะลอนเที่ยวช่วงเนี้ยโคตรน่ากลัวเลย ครับแล้วไปเอากลุ่มแก๊งกันเลย ไปเลยไปเลยกันเลยจ้า ไปเลยจ้า เนี่ยเรามาดูร้านนี้ก่อนเลย แนะนำ ปอเปี๊ยะ คือเล่งเข่ง มาแล้วคนแรกมาถึงก็หิวเลย เขาบอกว่า ต้องให้เย็นก่อนแนะนำหน่อย
นี่ดึกแล้วกินไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าต้องรอให้เย็นถึงอีกวันหนึ่งก่อน
แม่ปวดหัวเลย
เอาไข่ก็ได้ ได้กินไข่เราจะได้กินลอดช่องแล้วมั้ง
มาฮะ ซื้อของกินอีกแล้ว มาถึงก็ซื้อ ตอนนี้แวะเกือบทุกร้าน
ลอดช่องจ้าลอดช่อง นู่น
คนจีนเยอะแล้วมันคงจริงมั้งเอาวักเลยอ่ะ
ต่อห้าคนซื้อคนเดียว น้ำแข็งน้ำแข็ง ค่ะได้แล้ว น้ำแข็งปั่นใหม่ทำให้แล้ว
ไม่มีฟิลเตอร์
ได้แล้วจ้า ทับทิมกรอบโอ้ my god ตลอดเลย ตลอดเลย พี่คะมันไปซื้อเกี๊ยวมาซื้อเกี๊ยวซ่ามา
แน่นอน
ตะลุยแดด
ไม่นี่แล้วใครจะเดินก็เดินผมจะไปนั่งกินก่อนแล้ว เดี๋ยวไปกูจะขึ้นไปกินแล้ว
ไปเราไปกินกัน
กินแล้วนั่นน่ะ เลย
อร่อยไหมคะ อร่อยมากค่ะ หิว
ตอนนี้ก็อยู่ที่พัทยาชลบุรีนะ นี่คือหาสดจากทะเลเลยนะฮะ ของผมไม่ใช่เยาวราชนะ
เรากินอิ่มแล้วนะเมื่อกี้หอยทอด
นี่ก็รออยู่ ไม่หายร้อนเหรอ เดี๋ยวเลย
มาด้วยกันเหรอ
สวยอ่ะ
เอาอะไรคะ ปูไหนเนาะจ้าจ้ะ เอ๋ที่ผมไม่อยู่ไหน
นี่หอยจ้อปู
อะไรเนี่ย
ตรงนี้เป็นแฮกึนแฮกึน
เชื่อ
แฮกึน
lý trong lích video thay lại.
ไว้ถ่าย
เดี๋ยวค่อยถ่ายตอน
ได้หลายๆมุม 19แล้วจ้ะ เอาแบตมาเปลี่ยนปะหรือว่าต้องรอให้มันหมด อร่อย ยังไม่ได้กิน
นี่ก้อนที่เท่าไหร่
กินเร็ว
ก็มีแค่สองก้อน เฮ้ยร้อนร้อนจริงใจเย็นอย่ากัดเลย
ร้อนอ่ะ มันร้อนมากเลยอ่ะ กูเอาเข้าปากมาแล้ว
ไม่เอาเข้าเลยแล้วก็ไปพองไปเป่าเอาทีเดียว
ยัดเข้าไปเลยเพื่อน
หรือว่าแยกไว้ก่อนไหม
เอาไปไปซีกซีกไป
รีบอ่ะ
เมื่อกี้นี่นัดซ้อนอยู่เลย
อร่อยไหม อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยไหม ปากบวมเลยจ้า
ต่อจากนี้เราจะให้น้องเล่าประวัติว่าทำไมเขาถึงเรียกมันว่าหอยจ้อเล่ามาทีนึง ไม่มีนู่นนี่ไหนเลยนะ เล่าดิ
ไอ้แบงค์รู้อย่างนี้ไอ้แบงค์รู้
เรื่องหอยจ้อเนี่ย <laughs> เดี๋ยวค่อยรู้แล้วกันกูไม่รู้
เรื่อยดิเดี๋ยวรถชน
<laughs> กูก็ไม่รู้ กูพูดให้มึงพูดไม่ให้พูดให้กูพูด ไม่ต้องพูด
วันนี้ก็ร้อนไม่หยุดเลยนี่น้องต้องเอาเนี่ยแยกกันก่อน
มันต้องแยกจากกันใช่ไหม
กด แยก กันก่อน ให้มันรวมแบบนิดนึงก่อนนะอย่างเงี้ยนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมากิน
สรุปลวก มันต้องอย่างนี้
แยกลูกชิ้นก่อน ไหนก่อน
อ๋อถ้าใครมาเยาวราช
อันนี้เราทำอะไรกันเหรอคะ
แบ่งให้มันคลายร้อน
โอเค
เพราะว่ากินแบบตะเกียบปาก
เนี่ยมึงบ
ร้อนจัดเลยค่ะ
อกว่าอะไรนะเนี่ยบอก
กินอะไรคะ
กินขนมปังค่ะทุกคนน่ากินมาก
โอ้โหสุดยอด
อันนี้ก็ไม่ทราบ
รอค่ะ เอ้าเพื่อนไปไหนอ๋อเพื่อนอยู่โน่น
น้ำแก้วนี้จากร้านนี้จ้า ชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออะไรนั่นแหละ
ชื่อร้านว่า คูแอนสวีทนะครับ
เออ ลองดิ
เนี่ยแล้วรู้ชื่อร้านได้ไง
ดูหน้าน้องเมื่อกี้ดูหน้าน้องจากเมื่อกี้น่ะหน้าถ่ายอ่ะ
ทำไม ทำเป็นเปรี้ยวทำเป็นเปรี้ยวเนี่ย
เปรี้ยวไม่จริงไง
เปรี้ยวไม่จริง
แม่งแสดง
การแสดงดูของผมนี่
จริงบอกจริง
ปกติ ผมแสดงว่ามันไม่เปรี้ยวเฉย
เป็นไง
ตาโตครับท่านผู้ชม
กินนี่ตื่นมา10 วัน
ไปถ่ายไอ้เหี้ยแม่ง
อร่อยนะ โอเค ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ามันเปรี้ยวเฉยๆก็มันเป็นมะนาว
ถามมะนาวไม่เปรี้ยวได้ไง
อะไร
เฮียตัว พี่ก็ตกใจ แตง
ตกใจมากเลยทุกคน
เออ
เฮียด้วยเหรอ ร้องเฮียเลยอ่ะ โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ
มีคนงอแง
เหนื่อยแล้วอ่ะไม่อยากเดินนะ
อันนี้เสียงที่
เดินหน่อยเดินหน่อยแล้ว
แตงจะไม่ไหวแต่แฟนจะให้แตงขี่หลังก็ได้นะ
เดี๋ยวเพื่อนหลังค่ะ
น้องเปิดอีกตัวไหนหมดไหม
ล่าสุดหลงจ้ะ หลงจ้ะ
อีก100 เมตรเลี้ยวซ้ายครับ
หลงแล้วล่าสุด มึงแต่มันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเราเลี้ยว
ดูแมพหน่อยขอดูแมพ
คือหลงจ้าสรุป
1 นาทีถึงอ่ะ
ฟังดู
ต้องกลับไปฝั่งโน้นเหรอ
อันไหนคือถนนเพื่อน
ใช่เราเลี้ยวที่ซอย
เราเลี้ยวผิดซอย ต้องไปอีก
มันเลยอีกนิดนึงแล้วค่อยเลี้ยว
อ๋อ
ใช่ใช่
<laughs> งอแงหนึ่งแมทจ้าไป รอด้วยสิ ชุมชนตอกโพ อ่านถูกหรือเปล่า
ทุกคนร้านเขาลึกลับมากใครจะมาศึกษาก่อนนะคะ เดี๋ยวลงเหมือนพวกเรา
คือเราอ่ะเดินผิดคือเราเดินผิดไปได้หรือเปล่า
ถามเขาไหมเอาว่าร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่คือไปได้หรือเปล่าทางเนี้ย ก็ยังดีที่ออกได้
ออกได้ค่ะทุกคน
มัวซัวกันมาจ้ะออกได้ออกอีกทีไม่เจอร้านแล้วนะ
มึงแต่เขาบอกว่าออกได้แล้วก็ออกได้
เชื่อไปดิกลับไปเริ่มตรงนั้นน่ะเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาจบแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งเด้งหลุดเลยสัตว์
นั่นเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
อ่ะปะ
บอลออกมา
โอ้ยฉันเหนื่อยนะ
น้องถ่ายคลิปมาที่เจ้า GPS มือ
GPS เหรอ
นี่
เป็น GPS เหรอ
ตามผมมาไม่มีผิดหวังอยู่แล้ว
นี่ไง
นี่ไง
คนเยอะมาก
แย่แล้ว
แย่แล้วปิด
แย่ แย่แล้วมาถึงปุ๊บ ปิดรับคิวค่ะบ๊ายบายอดกิน
เดินหลงต้องนาน
คือเราเดินหลงกัน
ร้องไห้
งองแงหนึ่งงองแงหนึ่ง
อยากกินก็
อยากกินนานแต่ว่าปิดรับคิวแล้วค่ะ กี่โมงแล้วเนี่ย
จะดูนาฬิกาไม่มีนาฬิกาค่ะ
ไปร้านไอ้ปะงองแง
ล่าสุดในแตงงองแงแล้วจ้ะไม่ยอม
นิดเดียวเอง
เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
เดินร้องเพลงสามเพลง
วินอยู่ไหน
สามเพลงก็ไม่ถึง
เฮ้ยได้อยู่สามเพลงได้อยู่
สามเพลงก็ไม่ถึง ออกกำลังกายแล้ว อีกแล้วจ้า ไอติมมอไฟโยเส
อกหลักครับโอ้
แล้วจ้า ปิดอีกแล้วจ้า
สรุป EP 2ไม่มีอะไรนะคะ เพราะว่าร้านปิดหมดเลยที่จะไป
ร้านปิดหมดเลย ทุกร้าน
กลับบ้าน
ดึง
กลับบ้านกินเบียร์ครับ
หมูเตะก็ปิดคิดเอา
ถ้า
ที่คนกันเอง
ปิดหมดจ้า
แฟงถ้าเราจะกินเบียร์ร้านขวามือก็มีแล้ว
A few moments later.
เราหนีมาตรงนี้แล้วนะ เราให้น้องไปต่อคนเดียวนะ คนเยอะมาก เราหนีน้องมานะคะทุกคน
ร้อนมาก
โอ้ย แตงนะคือไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
เอาคนละครึ่งนะ
ได้
จะให้มี
โอ้โห
เปียกไปหมดเลยตอนนี้
เซียนมากเลยนะคะคนนี้
แปะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยว
แปะเลย
มันคืออะไรเหรอ มันคือกาวอะไรเหรอ
กาวแป้งเปียกเหรอ
ใช่แล้ว
เอาไปทำโรตีอะนะ อ๋อแล้วก็ไปเผา เพิ่งไปตีกันนู้นด้วย3 ที ไม่เอาไม้อยู่นะ ไม้อยู่นี่ ไม่ต้อง เออ ไปตีบ้าง
ขอได้นี้ ฉันได้อันนี้ ดี ดีไหม
เฉย
แม่เขาให้เอาอันเดียว
ๆแบบนี้คือดีไหมเหรอ
มีคำแปลอยู่สมุดคำแปล เบอร์อะไรคะ ไปจ้า มีคำแปลด้วยนะ เป็นเล่ม ดีไหมเพื่อน ไปหาคำแปลปะ ไปอ่านคำแปลปะ ดีไหม
เฮ้ยเหมือนกันเลย13ของเหลวเลขอะไร
หาเร็ว24
ตอนเป็นที่พึ่งของตนค่อยๆประคองตัวไปก่อน
ไป
เข้ามาในวัดแล้วนะทุกคน ไปที่ไหน
ทำได้หมดเลยตรงนี้
ไปหลิวจะไปทำไหน เคยมาทำปะ
ไม่เคย
เอากูไม่เคย
คือไม่รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหน
ต้องเริ่มตรงไหนใครรู้บ้าง
คุณก็ไม่รู้
ไม่ส่วนมากเขาเข้าข้างในตรงนี้กัน
แล้วก็มีเนี่ยมีรอยตามวันเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้นะ
ไม่มีอะไรเลยเนาะ
เออไม่มีอะไร
ว่านิดนึงก็ได้มึงเนี่ยไง ไป
ไม่ทำเหรอ
ต่อ
ทำแล้ว เพิ่งมาไปแหละคุยเพิ่งมาไป ไปเลยไปเลย
ไปกันไป ภาพคือสวยมาก ภาพคือสวยมาก ถ่ายได้ไหมอะ
คือก่อนอื่นต้องไปจุดเทียนก่อนนะแม่
ไปต้องไปไหนก่อนจุดเทียนนี่ไง ไปจุดเทียน ไปหรือไปต่อตรงนู้น
เทพทันใจ
ไป เดินได้ค่ะ ไปติด
หักปะ
ไม่ <laughs> ไอ้เตย ขึ้นได้ทีละคนเนาะ เออมันขึ้นได้สองฝั่งเนาะ ที่ตรงนี้ก็ได้ ไป อุ้ย ติดมือ เอาไปติดหน้าผากด้วยดิ ใส่หน้าผาก
อันนี้คือลูกนิมิตใช่ไหม
มึง เฮ้ยอันนี้เป็นปานเหรอ
ไม่ใช่ เป็น มาได้ไง
งง
มาได้ไง
มาดิ
มาได้ไง
แต่โอ้ถ้ากูไม่ทักก็กูไม่รู้เลย
มาได้
ถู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 ไป คือมาแบบทั้งดำเลยอ่ะ
มาทั้งอันเลยอ่ะ
เออ ทุกคนเนี่ย เป็นน้ำมันเลยแหละ
เฮ้ย
เก็บท่า
อันนี้ก็จะเป็นลายเล็บนะคะ
สวยเลย
ทองไปทำเล็บมานะคะ
เนี่ย
อ่ะ
ให้น้อง10 บาท
เป็นไงบอกหน่อยอิ่มท้องอิ่มบุญเปล่า
ร้อนมากค่ะร้อนมาก
แต่ว่าร้อนมาก
ดู แต่ละคน
อันนี้เราตื่นมาทำบุญตั้งแต่
แล้วเดี๋ยวได้แบงค์20กลับบ้านเปล่า เอาไปก่อนไหม
6 โมงนะคะฟ้ามืด
ไม่ใช่
ตี 5:30นะคะอันนี้คือตื่นมาแหกขี้หูขี้ตาเลย
เวลาจริง
ดู
จะ4 ทุ่มแล้ว
อ่า ใครอยากวัดผลบุญไหมแผงหวยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
วัดเดี๋ยวคุยก็ได้เนี่ยคุณไม่ได้เข้าไปแต่วัดได้นะ <laughs> ระวังรถอีกเด้อไม่อยากติดตรงนี้แล้วอ่ะน้อง <laughs> อยู่ตรงนี้มันรู้สึกแบบ
กลับบ้าน กลับบ้านกันดีกว่า ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้ว
ขอบคุณ
ไปฮะแต่ละคนไม่ไหวแล้วนะครับ
ทุกคนที่ดูกันจนจบคลิปไว้เจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วก็ยังมีคนที่หิวอยู่ตรงนั้นนะคนหนึ่ง
หิว
หิว